สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนักสวัสดีนักเรียนป สอง ค่ะ ที่รักทุกคน พบกับคุณครูมาลีค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะวรรณคดีลำนำค่ะ วันนี้เตรียมหนังสือค่ะ วันนี้ครูไปที่บทที่หก เรื่องยายกะตา เนี่ยยายกะตา ไป นะคะ ไปอ่านเนื้อเรื่องกันนะคะ เนื้อเรื่องคุณจะแบ่งเป็นสองตอนนะตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองนะคะ มันยาวเลยต้องอ่านกันสองตอนนะคะ โดยคุณครูมาลีค่ะอ่ะโรงเรียนสุขใจวิทยาของเราไปเลยค่ะ ระยายกะตาทำไมมียายมีตาเนาะไปค่ะ นี่มาดูรูปภาพเขาก่อนเลย มี คุณเห็นมีตา ไหนมียายเอานี่ยายกับตานี่นี่ยายกับตา แล้วก็มีเด็ก มีหมามีสุนัขมีหนูมีผึ้ง อ่ามีธนูด้วยมีตะลิงเห็นไหมคะมีน้ำมีไฟ มีกามีช้างมีค้อนเนาะ แล้วก็ตานี่โมโหทำไมคุณถึงรู้ว่าตาโมโหรู้ไหมนี่ค่ะนี่ค่ะรูปสัญลักษณ์การโมโหของเขาเนอะอืม มันเป็นเนื้อเรื่องที่น่าสนุก หรือเปล่าเนาะอยากรู้จังอ่ะนิทานยายกะตาปลูกถั่วงาให้หลานเฝ้า กากินถั่วงาเจ้าเรื่องตื่นเต้นต้องติดตามเห็นไหมคะเขาเกิดเรื่องมาน่าติดตามจังเลยไปเราไปติดตามกันดีกว่าหน้าเจ็ดสิบหก ไปอ่านเนื้อเรื่องเขาก่อนเนาะ อ่านพร้อมคุณครูนะคะ เด็กหญิงมะลิตัวละครตัวแรกมาแล้วค่ะมะลิคนนี้ค่ะชื่อเหมือนดอกมาริมะลิดอกมะลิ เธอชอบเก็บดอกมะลิมาร้อยมาลัยบูชาพระ ดอกมะลิสีขาวส่งกลิ่นหอมกรุ่นอยู่ในสวนหลังบ้าน ทุกวันพระมะลิก็จะช่วยยาย เก็บดอกมะลิไปบูชาพระที่วัดใกล้บ้าน อ่านี่คือคุณยายตัวละครสองตัวมาแล้วค่ะ อ่าเด็กหญิงมะลิกับคุณยายนะคะมานั่งร้อยมาลัยกันนะร้อยพวงมาลัยไปบูชาพระ ไปต่อเลยค่ะ หน้าเจ็ดสิบหก วันหนึ่ง อ่ะยายพามะลิไปทำบุญที่วัดโพ วัดโพนะคะพอโอโพทอทงสระอิกลัน วัดโพเป็นวัดเก่าแก่และสำคัญมาก ของกรุงเทพมหานคร เห็นไหมคะคำกรุงเทพมหานครเป็นคำที่ติดกันแต่ว่าเวลาเขาเขียนไม่พอเขาจะขีดเส้นตัวนี้ว่าคำคำนี้เป็นคำที่ติดกันนะคะ ในวัดโพ <coughs> มีเจดีย์หลายองค์ เจดีย์แต่ละองค์ ติดกระเบื้องแต่งลายดอกไม้หลายสี มะลิบอกยายว่า เป็นเหมือน เจดีย์ดอกไม้ ทำไมถึงเหมือนเจดีย์ดอกไม้ก็เพราะว่ากระเบื้องเขาแต่งลายดอกไม้นั่นเองนะคะเขาเอากระเบื้องไปทำเจดีย์พวกนี้เอาแบบ เอากระกระเบื้องที่มันเป็นลายดอกไม้มาติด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 สวยงามเหมือนเจดีย์ดอกไม้เนาะ โอเคไปตา มาร้องเพลงเพลิดเพลินนะ ขอโทษค่ะ ในวัดโพ มีพระอุโบสถ หลังใหญ่ และมีพระวิหารหลายหลัง มีรูปปั้นยักษ์ มีตุ๊กตาจีนตัวใหญ่ หน้าตาท่าทางขึงขัง ยืนเฝ้าประตู เหมือนคอยจ้องมองคนที่เดินผ่านไปมา มะลิ ไม่กล้ามองหน้าตุ๊กตาจีนนั้นเอ้ยตุ๊กตาโทษขอโทษ ไม่กล้ามองหน้าตุ๊กตาจีนนัก เพราะเธอเธอกลัวว่า มันจะโกรธ ถ้าตุ๊กตาจีนโกรธ มันคงจะกระโดดเข้ามาจับตัวเธอโอ้เธอคิดไปเองใช่ไหมมะลิขาเนาะ ก็มียักษ์ยืนเฝ้าประตู วัดอยู่เนาะมะลิเขากลัวนะคะเขากลัว ไม่ต้องกลัวหรอกหลานเอ้ยมันเป็นตุ๊กตาหินเท่านั้นเอง ยายก็บอกแล้วก็หัวเราะเมื่อเห็นมะลิทำท่ากลัวตุ๊กตาตัวใหญ่ ยายกับมะลิ เข้าไปไหว้พระในพระอุโบสถหลังใหญ่พระอุโบสถก็คือโบสถ์นั่นนะคะ ในพระอุโบสถมีพระพุทธรูปองค์เล็ก และพระพุทธรูปองค์ใหญ่ มีภาพลายไทยและภาพวาดจำนวนมากที่อยู่ที่ฝาผนัง อ๋อฝาผนังก็มีรูปวาดของพระพุทธรูปเนาะ อ่า ไป อืม ไปต่อแล้วค่ะ ยายบอกมะลิว่า ภาพวาดเนี้ยมีค่า เราต้องช่วยกันรักษาอย่าไปทำลาย มะลิยายจะพาไปดูภาพนิทานเรื่องยายกะตา ปลูกถั่วปลูกงาให้หลานเฝ้า ภาพนิทานอยู่ที่ไหนเหรอจ๊ะยายรีบพาหนูไปดูหน่อย มะลิบอกยายท่าทางดีใจ ยายก็พามะลิไปที่หน้าต่างพระอุโบสถ อ่า ตรงหน้าต่างบานใหญ่ มีภาพลายไทยและภาพนิทาน ในนี่ไงล่ะหลาน ภาพนิทานเรื่อง ยายกะตา ยายชี้ให้มะลิดู ยายก็ชี้ให้มะลิดูภาพวาดที่เชิงบานหน้าต่าง หน้าต่างหนึ่งบานก็มีภาพนิทานหนึ่งภาพ หนูอยากฟังนิทานในภาพเออไม่ใช่ไม่ใช่เอาผิดผิดยายต้องพูดนะคะ หนูอยากฟังนิทานในภาพไหมจ๊ะ ยายก็ถามมะลิ อยากฟังสิจ๊ะยายมะลิก็ตอบ หนูรอฟังอยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ตามยายมา ยายว่าพลางขยับเข้าไปใกล้บานหน้าต่าง แล้วเริ่มต้นเล่านิทานไปทีละภาพ อืม เราหยุดไปแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวให้ยายก็เล่านิทานแล้วเราไปคลิปหน้านะคะคลิปนี้เราหยุดแค่นี้ก่อน อ่ามะลิกับยายไปที่วัดเนาะ แล้วพระยายก็พาไปดูภาพวาดในโบสถ์นะภาพวาดตรงพวกนี้ก็จะอยู่ที่บานหน้าต่าง ไปที่วัดโพ มะลิก็กลัวยักษ์เนาะยักษ์ ยักษ์ที่เฝ้าประตูบ้าน อ่าไปที่การบ้านเราก่อนเลย อ่าการบ้านของเรา นะคะ ข้อหนึ่ง ยายพามะลิไปดูภาพนิทาน ยายกับตาที่ไหน อ่าให้นักเรียนตอบ ยายพามะลิดูภาพนิทานยายกับตาที่ เออ วัดโพในพระอุโบสถที่บานหน้าต่างนั่นเองนะ มะลิกลัวอะไรเมื่อมาถึงบริเวณนั้นเออเมื่อกี้ดูแล้วมะลิกลัวอะไรคะเมื่อไปถึงบริเวณนั้นกลัว รูปปั้นยักษ์ที่เฝ้าประตูนั่นเอง ยายกระตาผูกพืชอะไรให้หลานเฝ้ายายกระตาผูกถั่วผูกงาให้ลูกหลานเฝ้าก่อนนะ หลานไปขอความช่วยเหลือจากใครบ้างอันนี้เดี๋ยวเป็นคลิปหน้า นะคะคลิปหน้า เราจะอ่าน ถึงนิทานอันนั้นแต่วันนี้ ทำยังไงเขียนไม่เขียนเออเราเขียนดีกว่าเนาะ เขียนไปก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปทำ อ่าการบ้านอื่นดีกว่า นะมีนายพรานมีหนูมีแมวมีหมามีไม้ค้อนมีไฟมีตะลิงมีช้างแมลงหวีพวกนี้ไป เขียนไปก่อนเนาะ นักเรียนชอบนิทานเรื่องนี้หรือไม่เพราะเหตุใดอ่ะตอบว่าชอบดีกว่าเพราะมันสนุกน่าติดตามโอเคไหม นะไปต่อช่องทางส่งงานคุณครูค่ะ ไอ ดี ไลน์ แอท สี่ห้าหก แซด ที เอ็น เอส แซด เขียนชื่อเลขที่ชั้นด้วยนะคะ คิว อาร์ code ตัวนี้เลยค่ะคลิปนี้คงจบลงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย